สวัสดีค่ะ จากสวนกินอยู่สุขนะคะ วันนี้ พามาเก็บขึ้นช่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ผักฮ่องเต้ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำผักตุ๋นกันนะคะ
ผลงาน นี่ค่ะ สองหัวผลงาน ตัวนี้ เม็ดมันตกอยู่เมล็ดตกอยู่แล้วก็ขึ้นเองนะคะเดี๋ยวเราจะถอนแล้ว ต้องขุดแล้วมั้ง
ก็โขลกรากผักชีกับกระเทียมนะคะ ใส่หม้อลงหม้อตุ๋นเข้าไว้นะคะ หม้อตุ๋นเราใช้ขนาด 2.5 ลิตรนะคะ วันนี้ก็มีกะหล่ำปีที่เก็บมานะคะ หัวไชเท้าที่เก็บมา ขึ้นช่ายนะคะ ผักกาดฮ่องเต้ มีกุ้งแห้ง เก๋ากี้ลวกแล้วนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ใช้สัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ใช้ประมาณ1ทัพพี ค่ะ อันนี้กระเทียมกับรากผักชีลงไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ นำส่วนผสมลงหม้อเลยนะคะ เอาผักขึ้นช่ายนะคะ ลงรองพื้นก่อนนะคะ แล้วก็เทหัวไชเท้าลงไปนะคะ ค่ะ เนื้อสัตว์ค่ะ ใช้กระดูกหมู หม้อใบค่อนข้างเล็กนะคะ ก็เลยใส่ได้ไม่เยอะนะคะ ผัก ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากทานอะไรใส่ได้หมดนะคะ ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ1ทัพพี น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เติมน้ำนะคะ อย่าให้เต็มเกินเพราะว่าน้ำจากผักเขาจะออกมาอีกนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ เห็นล้นๆอย่างนี้เดี๋ยวเวลา สุกแล้วเขาจะยุบลงนะคะ ตั้งโปรแกรมนะคะ ก็จะตุ๋นประมาณ 3 ชั่วโมงใช้เป็น timing 3 ชั่วโมงแล้วก็เป็น slow cook นะคะ 3 ชั่วโมงก็ผักก็จะ ยุ่ยเลยนะคะ ยุ่ยแต่ยังคงสภาพไม่เละนะคะ เดี๋ยวเวลาผ่านไป นี่เปิดดูหน่อยนึงยังไม่ครบเวลา ผ่านไป เหลืออีก 30 นาทีนะคะ ค่ะจะเห็นว่าผักเนี่ยสุกแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะคะเราปิดต่อ จริงๆแล้วไม่ควรจะเปิดบ่อยนะคะ แต่พอดี อยากรู้นะคะ นี่ ครบแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำแห้งไปนิดนึงเมื่อกี้น้ำเต็ม แล้วก็ตักรับประทานได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ สวนของเราลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ